สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณพื้นที่ของ ชานชาลาของสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินหรือว่า MRT ลาดพร้าวนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นี่ผมจะมารีวิวการเดินจาก MRT สายสีน้ำเงินที่สถานีลาดพร้าวครับไปยังจุดของสถานีลาดพร้าวนะฮะแต่เป็นสถานีรถ สถานีลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะส่วนตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับก็จะใช้บริเวณจุด บันไดทางขึ้นตรงนี้นะฮะในการเดินขึ้นไปยังจุดของ บริเวณจุดทางออกที่จะเชื่อมต่อกับสถานีลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับเอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปบรรยากาศ การเดินจาก MRT ลาดพร้าวสายสีน้ำเงินครับไปยังสถานีลาดพร้าวสายสีเหลืองพร้อมกันครับ ก็สำหรับสถานีลาดพร้าวครับในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ย จะใช้จุดทางออกที่สี่นะเนี่ยครับเขามีป้ายบอกนะครับสถานีลาดพร้าวสายสีเหลืองนะฮะ ก็เดินตรงไปด้านหน้านะครับใช้จุดของบริเวณทางออกที่สี่นะฮะ คือหลายคนเนี่ยขึ้นมาเนี่ยอาจจะงงสับสนเล็กน้อยนะถ้าไม่มีป้ายบอกเนี่ย นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาได้มีการนำป้ายมาติดตลอดทางนะฮะเนี่ยครับ ป้ายสีเหลืองๆด้านหน้านะครับก็จะเขียนนะครับไปยังสถานีลาดพร้าว ที่เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะคือชื่อเนี่ยอาจจะงงหน่อยเพราะว่าชื่อเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเส้นทางสายสีน้ำเงินแล้วก็ในเส้นทางสายสีเหลืองเนี่ยก็จะใช้สถานีลาดพร้าวชื่อเดียวกันนะครับ ก็จะแตกต่างจากจุดของ แถวหมอชิดนะครับ บี ที เอส นะครับในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวกับทางด้านของจุดของสวนจตุจักรซึ่งจะ อยู่บริเวณใกล้ๆกันนะฮะ แต่ตรงนี้เนี่ยเขาจะใช้ชื่อเดียวกันเลยนะครับ ส่วนตรงหมอชิดกับสวนจตุจักรเนี่ยใช้กันคนละชื่อนะฮะ เนี่ยครับก็มีป้ายบอกตลอดทางฮะแล้วก็ บริเวณด้านหน้านี้ก็จะเป็น บริเวณจุดทางออกนะนะครับ นะครับทางออกเพื่อจะไปยัง สถานีลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะ ด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุด สำหรับ การจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติหรือว่าตั๋วโดยสารนะฮะ นะครับตรงนี้นี่ยังเป็นจุด บริเวณของ เส้นทางในสถานีลาดพร้าวของเส้นทางสายสีน้ำเงินอยู่นะฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวจะเดินขึ้นบันไดเลื่อนนะฮะ ไปยังจุดของสถานีลาดพร้าวใน เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้นี่ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะ พอเป็นช่วงเวลาเลิกงานพอดีครับผู้คนก็จะคับคั่งนะฮะ เป็นบรรยากาศในช่วงวันธรรมดาด้วยนะครับเป็นวันทำงานนะครับ ก็จะมีผู้คนหลายคนนี่มาใช้บริการที่สถานีรถไฟฟ้านะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเดินตรงไปนะฮะ จุดของ สถานีลาดพร้าวนะฮะ ในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลือง เนี่ยครับใช้ทางออกที่สี่นะทางออกที่หนึ่งเลี้ยวทางด้านขวานะครับไปซอยลาดพร้าวยี่สิบหกนะครับ ส่วนตรงนี้ครับทางออกที่สี่นะฮะ ทางออกที่สี่ตรงนี้เนี่ยเขาจะเขียนว่าอาคารจอดและจรนะฮะก็จะเป็นจุดที่จะไปยังสถานีลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นป้ายขนาดใหญ่นะครับบอก สถานีลาดพร้าวนะสายสีเหลืองนะครับ ทางออกที่สี่ ก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะ ครับเดี๋ยวเดินขึ้นไป เนี่ย นะครับเดินขึ้นบันไดเลื่อนมานะครับ แล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายครับไปยังสถานีลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะ บริเวณตรงนี้นี่ก็เป็น กูเมตมาร์เก็ตนะครับเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ตั้งอยู่ใน สถานีรถไฟฟ้านะฮะ เนี่ยเดินเข้าไปด้านนี้นี่จะเป็นจุดพวกจำหน่ายของกินนะครับ ซึ่งก็จะมีพวกของกินหลากหลายเนี่ยขายนะครับ เนี่ยเราใช้ทางออกบริเวณตรงนี้ฮะเดินออกเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ก็ผมก็ถ่ายให้เห็นบรรยากาศแบบยาวๆเลยนะครับจาก MRT ตรงสถานีลาดพร้าวตรงสายสีน้ำเงินนะฮะ จะไปยังสถานีลาดพร้าวในสายสีเหลืองนะครับ เนี่ยด้านหน้านี่ก็มีร้านขายชานะครับชาพยอมแล้วก็ ร้านขายหวยลอตเตอรี่ด้วยครับนี่ครับ สถานีลาดพร้าวสายสีเหลืองครับใช้ทางออกที่สี่แล้วก็ เดินทางด้านนี้นะ เดินนี่ไม่หลงแน่นอนนะครับเพราะว่ามีป้ายบอกอยู่ตลอดเลย นี่ครับบริเวณด้านหน้ามีตู้ล็อกเกอร์นะครับ แล้วก็จำหน่ายพวกของแลคตาซอยนะครับ นี่ตรงนี้ก็เขียนว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะ นะครับเดี๋ยวบริเวณจุด ของสถานีลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะฮะ นะครับเดินไปอีกไม่ไกลนะครับก็จะเห็นเป็นจุดของบันไดเลื่อนแล้วก็ บันไดทางขึ้นลงแล้วนะครับ เนี่ยบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับ รถนี่ก็ ค่อนข้างจะหนาแน่นเลยครับสำหรับบนท้องถนนนะ นะครับเป็นบรรยากาศช่วงเลิกงานนะครับในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะ นะครับมาถึงแล้วครับสำหรับ MRT ลาดพร้าวของ สถานี ในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะก็ใช้ชื่อว่าสถานีลาดพร้าวครับก็ชื่อเดียวกับสถานีลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ตรงบริเวณท้องถนนนะครับ ก็ รถสะสมติดกันพอสมควรแล้วก็มีรถจำนวนมากนะครับ บรรยากาศในช่วงเวลาหลังเลิกงานนะครับ นะครับดูบรรยากาศกันสักหน่อยนะ ครับรถค่อนข้างเยอะเลยนะครับบนท้องถนน ก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นช่วงของถนนลาดพร้าวนะครับ ครับบรรยากาศในช่วงเวลาหลังเลิกงาน นะครับเดี๋ยวเราไปชมจุดที่จะเดินไปยังทางเข้าของ สถานีลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกันนะฮะ เมื่อสักครู่นี้ให้ชมบรรยากาศของการจราจรในช่วงเวลาเย็นที่ถนนลาดพร้าวนะครับ เดี๋ยวก็จะไปชมจุดของ บรรยากาศด้านภายในสถานีลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองกันนะฮะ ตรงนี้นี่ก็มาอยู่ในจุดของสถานีลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับ ก็เดินจากจุดแรกก็คือจุดของสถานีลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะ นะครับเราก็จะมีจุดทางบันไดเลื่อนขึ้นนะครับ เดินขึ้นไปข้างบนครับก็น่าจะเป็นจุดที่จะ ไปยังจุดของ ที่จะซื้อตั๋วโดยสารกับทางเจ้าหน้าที่นะฮะ เนี่ยก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ ผู้คนนะครับแล้วก็บรรดาผู้โดยสารนะที่จะเดินทางระหว่างสายสีน้ำเงินกับสายสีเหลืองนะฮะ สายสีเหลืองเนี่ยก็สามารถเดินทางไปยัง ห้างเดอะมอลล์บางกะปิหรือว่าห้างซีคอนสแควร์ตรงถนนศรีนครินทร์ได้นะครับส่วนสายสีน้ำเงินเนี่ยก็สามารถเดินทางไปยังห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวไปสวนจตุจักรนะครับไปวัดมังกรไปศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ได้นะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบขอความร่วมมือ
ตรงนี้นี่จะเป็นจุดของอาคารจอดและจอนะประจำสถานีลาดพร้าวนะฮะ
ปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ขอความให้สะดวก
รู้สึกว่าจะมีทั้ง สิ้นเก้า
Attention please.
ชั้นนะ ครับสำหรับ
For security purposes,
อาคารจอดและจรที่สถานีลาดพร้าวใน
all passengers to the gate
เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะ
and attended by security officers.
ก็ต้องขึ้นบันไดเลื่อนไปอีกชั้นหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปถึงจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบขอความร่วมมือปฏิบัติตามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ขอความร่วมมือ Attention please. For security purposes, all passengers
ก็ใกล้จะถึงแล้วครับสำหรับ บริเวณจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารที่สถานีลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะ นี่ครับก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ สำหรับจุดของ จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารของสถานีรถไฟฟ้า สายสีเหลืองครับที่สถานีลาดพร้าวนะฮะนี่ครับบรรยากาศตอนนี้นี่ก็ ช่วงห้าโมงกว่าๆนะครับก็ผู้คนนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของคนทำงานที่เลิกงานแล้วก็ เดินทางไปยังจุดหมายปลายทางต่างๆนะฮะ นี่ครับก็มีบรรยากาศ ค่อนข้างจะดู ผู้คนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับเป็นการเดินจาก MRT ลาดพร้าวครับในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครับ มายัง MRT ลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะ ก็ถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อกันนะครับระหว่าง รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศการเดินเท้าครับจาก MRT ลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครับมายัง MRT ลาดพร้าวในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ